ถนนราชดำเนิน หากเป็นวันอื่นๆในช่วงเวลานี้ คงจะเงียบเหงาไร้ซึ่งรถราไปเนิ่นนานแล้ว แต่สำหรับค่ำคืนนี้ กลับคลาคล่ำคึกคักไปด้วยผู้คนจำนวนเฉียดหมื่น ที่ทยอยเดินทางออกจากสนามมวยราชดำเนิน ศึกเพชรยินดี อีกโปรแกรมหนึ่งของมวยเงินล้าน รายการสถานโลกสถานผืนผ้าใบ คือแม่เหล็กแท่งใหญ่ที่ดึงดูดพวกเขาเหล่านั้น ให้เข้ามาในสนามตั้งแต่ตอนเย็น และเพิ่งปิดฉากลงไป หลังจากที่ทุกคนรู้ผลของมวยคู่เอก สองฝากฝั่งถนนราชดำเนิน รถราแน่นขนาดยัดเยียดยิ่งกว่าตลาดนัดรถยนต์ที่ไหนๆ มันค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปทีละคันสองคัน รถแท็กซี่มากมายมารอรับเซียนมวยด้วยหัวใจเอี่ยมอิ่ม เซียนที่กระเป๋าตุง มักมีที่มาดหมายหลายแห่งสำหรับโลกราตรีนี้ แต่สำหรับเซียนกระเป๋าฉีก บ้านคือสิ่งเดียวของคืนนี้ สำหรับการเลียไล้รอยแผลแห่งอาการบาดเจ็บ บางคนแพ้ไปหลายพัน แต่บางคนอาจสิ้นเนื้อประดาตัวไปหลายแสน ผู้คนปะปนกันมากมายบนถนนสายนี้ ตั้งแต่ระดับเจ้าพ่อล่องไปถึงยาจก ทุกคนอาจต่างฐานะ แต่หัวใจแห่งความรู้สึกที่เป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือ มวยและการพนัน ท่ามกลางผู้คนที่คลาคล่ำเบียดเสียดยัดเยียด ร่างหนึ่งในชุดซาฟารีสีเทาทึบ เคลื่อนที่ไปมาอย่างคล่องแคล่วว่องไว แทรกตัวไปตามฝูงชนอย่างเจนพื้นที่ สายตาของบุรุษนิรนาม ไม่คลาดจากเป้าหมายที่จับจ้องไว้แต่แรก จากประตูทางออกของสนามมวย ผ่านเลยไปจนถึงซอยแยกทางเข้าวัดโสมนัส มือขวาที่ถูกผ้าแดงคลุมไว้อย่างมิดชิด ด้วยความผิดปกติผิดธรรมดา จากถนนใหญ่สู่ซอยมืด เหมาะทั้งเวลาผู้คนและการตัดสินใจอย่างเหี้ยมโหด ฉับพลัน มันวิ่งออกจนผู้คนล้มลง ทันทีที่ถึงด้านหลังของเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย มันล็อกคอเขาอย่างแน่นหนา ภายใต้ผ้าแดงผืนนั้นที่ถูกสลัดออกไป ปากกระบอกปืนดำมาเมื่อมโผล่พ้นออกมาให้เห็น พร้อมกับจี้กดลงที่ลำคอของเหยื่อในวินาทีเดียวกันทันที เสียงลูกปืนระเบิดตัวเองออกจากรังเพลิงสองนัดซ้อน ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว ไม่ต้องหวังผลแห่งการทะลุทะลวง เพราะมันแน่ยิ่งกว่าสิ่งใดๆ เหยื่อของมันกระตุกเฮือกขึ้นด้วยดวงตาอันเหลือกลาน พร้อมกับถูกถีบออกไปในทิศตรงข้าม ก่อนที่ร่างของเขาจะถลาล้มลงไปกองกับพื้นถนน เสียงปืนก็คำรามขึ้นอีก 2-3 นัดซ้อน สถานสะเทือนไปทั่วบริเวณนั้น สิ้นเสียงปืน ชีวิตหนึ่งก็สิ้นไปตามครรลอง เทพแสงมรกตเจ้าพ่อแห่งวงการมวยไทย จากโลกนี้ไปอย่างไม่หวนกลับ สาเหตุสังหารโหดจ่าเทพแสงมรกตจากการสันนิษฐานโดยรวมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีด้วยกัน2ประเด็นคือ จากวงการมวยและบ่อนการพนันอย่างละ 50-50 เหตุมันมีสำหรับการสันนิษฐานเช่นนี้ ประเด็นแรกเพราะคนในวงการมวย ไม่ว่าจะเป็นเซียนหรือไม่เซียนต่างทราบกันดีว่าจ่าเทพคือเจ้าพ่อคนหนึ่งที่น่าเกรงเกรงไม่ใช่น้อย อิทธิพลของเขาสูงส่งถึงขนาดที่ว่า จะสั่งให้นักมวยคนใดไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนๆล้ม ไม่ล้ม แพ้ หรือชนะ ก็ได้ตามใบสั่งที่เขาเขียนออกมา ซึ่งการกระทำดังกล่าว สร้างความไม่พอใจให้กับเซียนมวยบางกลุ่มมานักต่อนักแล้ว เพราะเงินได้เสียในแต่ละครั้ง มันมีมูลค่าหลายสิบล้านบาท ประเด็นที่สองจ่าเทพเป็นคนเล่นการพนันมือหนักมาก ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าบ่อนและเดินกลับออกมา เงินที่สะพัดไม่ว่าจะเข้าหรือออกจากกระเป๋า จะเป็นตัวเลขเฉียดเฉียด7หลักเสมอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเสียมากกว่าได้ และส่วนมากอีกเช่นกันที่จ่าเทพนิยมปฏิบัติการ ชักดาบหรือติดไว้ก่อน เกือบทุกครั้งไปสองสาเหตุนี้เอง อาจเป็นหนทางใดหนทางหนึ่ง ที่เป็นชนวนเหตุพาเขาไปสู่ความตาย ปมประวัติของจ่าสิบตำรวจสุเทพหนูน้อย หรือเทพแสงมรกตนั้นมีบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรคร่าวๆว่า เขาเป็นบุตรชายสุดรักของครูกระดังงาหนูน้อย หลังจากจบการศึกษาขั้นสูงสุดระดับมัธยมแล้ว เขาก็สอบติดได้เรียนต่อในโรงเรียนพลตำรวจ และก้าวสู่กองปราบปรามในเวลาต่อมา สถานะแห่งตำแหน่งครั้งสุดท้ายคือผบ.หมู่ได้ยศจ่าสิบตำรวจ จนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลาออก เพื่อหันเหชีวิตเข้าสู่วงการมวยอย่างเต็มที่ เพราะครูกระดังงานั้นเป็นครูมวยชื่อดัง เจ้าของค่ายแสงมรกตมาแต่อดีต ในสมัยก่อนค่ายนี้มีนักมวยค่าตัวเงินแสนอยู่หลายคนจ่าเทพเองก็ใกล้ชิดกับวงการนี้มาตั้งแต่เด็ก จนซึมซับเข้าไปอยู่ในสายเลือด เมื่อสิ้นพ่อ เขาจึงตัดสินใจลาออกจากราชการตำรวจ เปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นหัวหน้าค่ายมวยแสงมรกตสืบต่อตามความที่ตั้งใจ คนในวงการมวยผู้คร่ำวอดกับผืนผ้าใบ เล่าให้สื่อมวลชนบางฉบับฟังว่า ก่อนที่ครูกระดังงาจะเสียชีวิตนั้น ได้ยกจ่าเทพให้เป็นบุตรบุญธรรมของเฮียเหล่าแคล้วเทนิกุล เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่ในวงการมวย นั่นถือเป็นก้าวสำคัญในวงการมวย ของจ่าเทพอย่างที่ใครก็คาดไม่ถึง ลองคิดดูก็แล้วกันว่า บารมีในฐานะลูกบุญธรรมของเจ้าพ่อนั้น โดยเฉพาะเจ้าพ่อที่ชื่อแคล้วด้วยแล้ว จะมีใครบ้างที่ไม่เกรงกลัว แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน เสือก็ย่อมเป็นเสือ และลายก็ย่อมเป็นลาย เมื่อเสืออย่างจ่าเทพออกอาละวาดลวดลายก็เจ็บแสบยิ่งนัก เขาเหิมเกริมไปจ้างโคล่าเล็กสอธนิกุล นักมวยยอดฝีมือสุดรักของเฮียเหล่าล้มมวย เพราะไปเล่นฝ่ายตรงข้ามไว้หลายล้านบาท ความนี้รู้เข้าเต็มสองรูหูเจ้าพ่อเหล่า โคล่าเล็กถูกคาดคั้นหนักเข้า ก็เผยความจริงออกมาก่อนชกเพียงไม่กี่นาที เฮียเหลากระโดดขึ้นเวที ประกาศกร้าวถึงความจริงก้องเวทีให้เซียนมวยได้รับรู้ ก่อนที่จะประกาศตัดพ่อตัดลูกกับเขาตั้งแต่วันนั้น นั่นคือข่าวที่ยิ่งใหญ่ชิ้นหนึ่งของวงการมวยไทย ในช่วงปี 2534 ที่ผ่านมา ทุกคนคอยจับตาเฝ้ามองต่อไปว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับจ่าเทพต่อไป เหมือนเขาจะยังไม่ถึงที่ตาย เพราะในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2535 เกิดการยึดอำนาจการปกครองในรสช.ปิดตำนานเจ้าพ่อมวย เจ้าพ่อเมืองหลวงอย่างฮารุโหดไปโดยปริยาย นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เส้นทางเดินแห่งชีวิตของจ่าเทพ ดูจะไร้อุปสรรคและขวากหนามขวางกัน และแม้อาจจะไม่ถึงขนาดตัดรองเท้าเบอร์เดียวกับเจ้าพ่อแคล้ว แต่อากัปกิริยาและการกระทำของเขา แทบจะเรียกได้ว่าไม่เคยเกรงใจใคร และตรงกันข้ามทุกคนกลับต้องเกรงใจเขา วีรกรรมอย่างหนึ่งของจ่าเทพ ที่เซียนมวยรู้กันดีทั่วแคว้นแดนหมัดมวยก็คือ เรื่องของความใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง และชอบประท้วงกรรมการ เช่นเมื่อมวยที่เขาวางเดิมพันไว้เกิดการพ่ายแพ้ขึ้นมา เขาจะรวบรวมบรรดาเซียนมวย ไปประท้วงคำตัดสินของกรรมการอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งถึงขนาดว่า นัดเลี้ยงเซียนมวยและคนดูเกือบหมดสนามเพื่อไม่ให้เดินเข้าเวที ก็เคยปรากฏมา แล้วใครล่ะ จะกล้าไม่ยอมทำตามความต้องการและคำบัญชาของเขา ที่เวทีมวยอ้อมน้อย มวยคู่เอกวันนั้นเป็นการชกกันระหว่าง ชิงชัยศักดรุณ กับนพเดช สเรวดี จ่าเทพเล่นฝ่ายหลังไว้เป็นเงินกว่า2 ล้านบาท เพราะมั่นใจในฝีมือและความสดที่เหนือกว่า แต่ปรากฏว่านพเดชแพ้ไปอย่างพลิกความคาดหมาย จ่าเทพพาเซียนมวยไปประท้วงกรรมการตามฟอร์มเดิม แต่คราวนี้ไม่ได้ผล กรรมการมวยสนามอ้อมน้อยไม่ยอม และยังคงยืนยันตามคำตัดสินเดิม ว่ากันว่างานนั้น จ่าเทพต้องเซ็นเช็คสั่งจ่ายไปถึง2 ล้านบาท แล้วเช็คใบนั้นก็ติดสปริงในเวลาต่อมา สาเหตุนี้หรือเปล่า ที่ต้องฆ่าเอาชีวิตของเขาเพื่อใช้หนี้เงินและหนี้แค้น อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสงสัยว่า จะเป็นต้นเหตุสำคัญของการตายของเขาในครั้งนี้ก็คือ จ่าเทพเข้าไปเล่นในบ่อนดังย่านสุทธิสาร แต่แพ้ยับเยิน เป็นหนี้สินหลายล้านบาท เวลาผ่านไปเนิ่นนานก็ยังไม่ยอมเคลียร์ จนกระทั่งชีวิตของตัวเองถูกเคลียร์เสียก่อนในที่สุด เพราะสาเหตุนี้หรือไม่ ยังไม่มีใครตอบได้แน่ชัด จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่เกิดเหตุ มีพยานหลายคนให้การว่า มือสังหารมาป้วนเปี้ยนตั้งแต่เวลากลางวันแล้วเที่ยวหนึ่ง ถึงขนาดเข้าไปนั่งกินอาหารในร้านข้างๆสนามมวย เพื่อสำรวจลู่ทางและจุดสังหาร ตลอดจนทางหนีทีไล่ไว้อย่างรอบคอบแล้ว พยานให้การต่อว่า มือปืนเป็นชายรูปร่างใหญ่สูงทะมัดทะแมง ตัดผมเกรียนคล้ายคนในเครื่องแบบ กิริยาอาการเป็นไปอย่างมีระเบียบ ใส่ชุดซาฟารีสีเข้ม ในคืนดังกล่าวจ่าเทพเองก็ไร้เงาผู้คุ้มกัน และมือปืนผู้ติดตาม เหมือนทุกวันที่เขาปรากฏกายที่สนามมวย มีเพียงคนขับรถคนเดียวเท่านั้น ที่เดินนำหน้าเขาออกจากสนามมวย แต่อีกเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้นก็จะถึงรถ ที่จอดอยู่ในซอยข้างวัดโสมนัส เขาถูกล็อกคอจ่อยิงอย่างเผาขนเสียก่อน แล้วมือปืนก็หายลับไปกับความมืดในซอยดังกล่าวนั่นเอง โดยไม่มีใครติดตาม เรื่องนี้อาจกลายเป็นปริศนาที่ซ่อนเร้นอย่างคลุมเครือว่าทำไมจ่าเทพถึงตายง่ายดายเช่นนั้น และมือโปรแห่งการสังหารคนนั้นคือเด็กของใคร และได้ใบสั่งมาจากใคร กรณีการตายอย่างสุดสยองของจ่าเทพแสงมรกตไม่ใช่ตัวอย่างแรกที่เกิดขึ้นกับคนในวงการมวย หรือในสังคมระดับเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล หลายศพมาแล้วที่ต้องสังเวยชีวิต อันยิ่งใหญ่ไปต่อหน้าต่อตาอย่างไม่น่าจะเป็นสำหรับจ่าเทพแสงมรกตคือตัวอย่างของชีวิตที่บ่งบอกสัจธรรมบางอย่าง เพื่อย้ำเตือนความรู้สึกให้เราได้รับรู้ว่า ยิ่งเป็นเจ้าพ่อและยิ่งใหญ่เหนือฟ้าขนาดไหน ยิ่งตายอย่างทารุณและน่าอนาถมากเท่านั้น แต่กระนั้นก็ตาม เจ้าพ่อไม่มีวันสูญพันธุ์ไปได้ง่ายๆ ยังมีคนอยากจะเป็นอยู่อย่างไม่รู้จบ แม้จะต่างกันซึ่งที่มา แต่จุดสุดท้ายแห่งที่ไปก็คือจุดเดียวกันก็ตาม